สวัสดีค่ะ นางสาวศิริการทองสงค่ะ ตำแหน่งครู จบจากวิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราชค่ะ ในระดับปริญญาตรีค่ะ หลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิตค่ะ คณะศิลปศึกษา สาขานาฏศิลป์ไทยศึกษาค่ะ ค่ะคำว่า นิยามศัพท์ของคำว่ารักและศรัทธาในวิชาชีพนะคะ ในความคิดของครูก็คือ วิชาชีพของเราก็คือวิชาเอกนาฏศิลป์เรารักและศรัทธาในวิชาชีพไม่ทำให้วิชาชีพของเราเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะแล้วก็มุ่งพัฒนาวิชาชีพไปในทิศทางที่ดีไม่ทำให้เ, เกิด แง่ลบ นะคะแล้วก็ไม่ไม่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงเพราะว่า วิชาชีพที่เราได้ร่ำเรียนมานั้นถือว่าเป็นวิชาที่ สำคัญแล้วก็เป็นวิชาที่ไม่ใช่ใครจะเรียนก็ได้นะคะสามารถเป็นวิชาที่เราสามารถถ่ายทอดให้กับผู้เรียนได้ และอย่างหนึ่งเลยก็คือรักและศรัทธาในวิชาชีพ ไม่ใช่ว่าแค่รักอย่างเดียวแต่ต้องพึงพัฒนาในวิชาชีพของตนเองด้วยค่ะ ครูคิดว่า ทุกคนมีตัวอย่างที่ดีคนละแบบ ไม่สามารถที่จะ คนนู้นดีคนนี้ดีแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนค่ะแต่ว่า ในความคิดของครูคือ ตัวอย่างที่ดีของครู ครูสามารถที่จะให้คำปรึกษาเด็กได้ และเด็กก็เข้าถึง นะคะเพราะส่วนใหญ่เด็กสมัยนี้ยุคมันเปลี่ยนอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนเพราะฉะนั้นการที่เด็กจะกล้าเข้าหาครูครูต้องเปิดใจก่อน ถ้าครูอคติถ้าครูแบบดุดันกับเด็กสมัยนี้มากเกินไปคิดว่า เด็กน่าจะไม่กล้าเข้าใกล้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือ จรรยาบรรณต่อตนเองเนี่ยต้องพัฒนาตนเองอยู่เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นด้านสังคม สิ่งแวดล้อม หรือว่าเทคโนโลยีเพราะว่าสมัยนี้ เอ ไอ เข้ามามีส่วนสำคัญมากๆนะคะเพราะฉะนั้น ครูต้องพัฒนาตนเองอยู่เสมอค่ะ ค่ะต่อไป จรรยาบรรณเกี่ยวกับผู้รับบริการนะคะ ก็คือ ในแง่คิดของครูครูคิดว่าการที่พอเด็กแสดงความคิดเห็นมา เราจะไปฟันธงเลยว่าแบบนี้ไม่ใช่แบบนี้ไม่ได้มันไม่ถูกนะคะเราต้องฟังเหตุผลของเขาก่อนแล้วก็ ฟังเหตุผลแล้วให้กำลังใจ หรือฟังเหตุผลแล้วไต่ตองดูว่าสิ่งนี้ถูกหรือว่าสิ่งนี้ผิดยังไงนะคะ คอยแนะนำคอยตักเตือนเขาให้คำปรึกษาเขานะคะค่ะต่อไปจรรยาบรรณที่ครูยึดถือปฏิบัตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นจรรยาบรรณทางวิชาชีพ จรรยาบรรณต่อตนเอง จรรยาบรรณต่อสังคม หรือจรรยาบรรณต่อผู้รับบริการ ครูว่าสำคัญหมดเลย แต่แล้วแต่เราจะเลือกใช้นะคะ แต่ความเป็นครูหนึ่งเลย จรรยาบรรณต่อตนเองต้องมีอ่านะคะ จรรยาบรรณต่อตนเองต้องมีแล้ว ก็คือพัฒนาตนเอง ต่อไปต่อผู้รับบริการก็คือนักเรียนของเราสำคัญที่สุดเลย เพราะถ้าเราไม่มีผู้รับบริการ เราเป็นผู้ถ่ายทอด ก็ไม่มีสารสื่อต่อกันได้นะคะ สิ่งที่คิดว่าสำคัญก็คือจรรยาบรรณต่อผู้รับบริการ เพราะว่าผู้เรียนก็เหมือนกับเป็นลูกค้านะคะ ที่ครูเนี่ยมามาเอ่อยังไงอะครูเป็นเมนหลักแล้วให้ผู้เรียนมาช็อปเลือกตามแต่ละบุคคลอ่านะคะ แล้วครูก็คือสิ่งสำคัญต้องมีความเมตตาต่อเด็ก ถ้าไม่มีความเมตตาเด็กก็จะไม่กล้าปรึกษานะคะค่ะต่อไปค่ะผู้ร่วมวิชาชีพก็คือเพื่อนร่วมงานของเรานั่นเองนะคะ ในวิชาเดียวกันสาขาเดียวกันนะคะ สิ่งแรกเลยคือการให้เกียรติซึ่งกันและกันในการทำงาน เช่นของครูครูสอนวิชาเอก วิชาเอกมันจะเป็นวิชาที่ไม่ได้สอนแค่คนเดียว ต้องสอนร่วมกับเพื่อนในสาขาวิชาชีพเดียวกันหลายๆท่าน เพราะฉะนั้นการให้เกียรติเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือเหมือนความคิดของเราคนละแบบอ่าแต่เราเป็นผู้น้อยต้องให้เกียรติครูผู้ใหญ่ ถามว่าเหตุผลเรามีอ่ะเรารับฟังทั้งสองฝ่าย ผู้ใหญ่เขาก็รับฟังเรา เพราะฉะนั้นมาคุยกันนะคะ ทั้งในส่วนของผู้ใหญ่ว่าแบบนี้เราว่าแบบนี้มาคุยด้วยเหตุผลทุกอย่างก็จะดีขึ้นค่ะ แล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันอันนี้เสมอเลยนะคะอืม <coughs> อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ การ อยู่ร่วมกัน นะคะ อยู่ร่วมกันยังไงให้มีความสุข เราไม่จำเป็นจะต้อง เครียดตลอดเวลานะคะ อืม แค่เราคุยกันแล้วก็ปรึกษากันแค่นั้น จรรยาบรรณต่อผู้ร่วม วิชาชีพค่ะ ก็จะมีความสุขได้ ค่ะ อันนี้นะคะ ก็ สิ่งแรกเลยคือ ยุคสมัยเปลี่ยน การเวลาเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนบทบาทของครูไม่ใช่มีแค่หน้าที่การสอน แต่มีสิ่งอื่นเพิ่มเข้ามานั่นก็คืองานเอกสาร แต่สิ่งสำคัญเลยก็คือ หน้าที่หลักของครูคือสอนถ่ายทอดผู้เรียน ให้เขาเข้าใจให้เขาได้รับความรู้จากเรามากที่สุด ค่ะ เอ่อ แล้วก็ มุ่งพัฒนาตนเอง ด้านเทคโนโลยี เพราะว่าสมัยนี้เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทเยอะมาก เพราะฉะนั้น ถ้า เราสอนแค่ต่อหน้าอย่างเดียว มันจะไม่ไม่มีการพัฒนา เกิดขึ้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้ ไลน์ เราสามารถติดต่อกันได้มากขึ้น ทั้ง Facebook ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น ก็เลย สิ่งสำคัญในยุคปัจจุบันนี้ที่ควรแก่การพัฒนามากที่สุดคือ การนำเทคโนโลยีเข้ามาเรียนรู้ กับนักเรียนนะคะ แต่ก็ยังไม่คงไม่ทิ้งความเป็นเดิมของเรา เพราะว่าครูสอนในวิชาเอก วิชาเอกส่วนใหญ่มันจะเป็นปฏิบัติ เพราะฉะนั้น พอปฏิบัติปุ๊บ มันจะต้องเข้าสู่โหมดการจับท่านักเรียน เพื่อให้นักเรียน ได้เข้าใจ แล้วก็ รู้หลักรู้วิธีมากขึ้น แต่ถ้าเราสอนแค่เฉพาะในหน้าจอ อันนี้ในทางปฏิบัติของวิชาเอกนาฏศิลป์ก็จะยากนะคะ แต่ว่าถามว่าเราสำคัญไหม เราเอามาใช้ได้ไหม เรามาใช้ได้ เพราะว่ามันเป็นไกด์ไลน์ของเรานะคะ ที่เราสามารถเอามาเรียนรู้เสริมว่า อ๋อ ถ้าตรงนี้วิธีนี้ควรเป็นยังไงนะคะ ค่ะ ก็เลยเห็นว่ายุคปัจจุบันสมัยนี้ก็ควรที่จะเอาเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง และครูก็ ไม่ควรที่จะหยุดพัฒนาค่ะ ค่ะ แรงบันดาลใจในการประกอบ อาชีพของครูนะคะ นั่นก็คือนักเรียน เพราะว่า ตอนเราเป็นเด็ก เราก็คิดว่า ครูคืออาชีพที่เราใฝ่ฝัน นะคะ แต่พอเราโตขึ้นปุ๊บ เราได้เห็นมุมมองต่างกันแล้ว เพราะว่าตอนเป็นเด็กครูเขามีหน้าที่ เอ้ยเราอะเป็นผู้รับอย่างเดียว แต่พอเราโตขึ้นปุ๊บเราเป็นผู้ถ่ายทอดให้กับเด็ก ถ่ายทอดยังไงให้เขาเข้าใจในวิชาที่เราสอนนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยของครูในตอนนี้แรงบันดาลใจเลยก็คือนักเรียน เพราะว่าเราได้ริเริ่มได้เริ่มตั้งแต่เขาตั้งไข่ ได้เริ่มตั้งแต่เขาจีบตั้งวงไม่เป็น จนเขาสามารถที่จะไปออกงานการแสดงไปไปในระดับที่ไกลๆที่เราสามารถเห็นความภาคภูมิใจของเรา ว่าเฮ้ยเด็กคนนี้เราสาต่อมานะ จนตอนนี้เขาได้อนาคตไกลมากๆแล้วนะคะเนี่ยแรงบันดาลใจที่ทำให้ครูรู้สึกว่าเอ่ออยากที่จะสอนอยากที่จะรักในวิชาชีพนี้ก็คือนักเรียนค่ะ
สองนิ้ว สู้ๆค่ะ ทำให้เต็มที่ในเมื่อคุณย่างก้าวเข้ามาวิชาชีพของเราแล้ว